ครับก็ขอสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในส่วนของทางช่องของอาจารย์ลุงพารวย168นะครับ ก็ขอสวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ทุกท่านนะฮะ ในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของ ชุดสรุปก่อนหวยออกนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสรุปในส่วนของเนื้อหาของงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ ก่อนอื่นนะฮะขอ อ่านคำเตือนนิดนึงนะฮะ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อหานะฮะเรามาดูในส่วนของชุดนี้นะฮะ ท่านจะเห็นว่าในส่วนของชุดคัดเล่นชุดนี้นะครับ ผมจะแยกออกมาเป็น2ชุดนะฮะก็มาจากในส่วนของตัวชุดนี้นะฮะ อันนี้นะฮะก็จะแยกออกมา เป็นชุดในส่วนของชุดคัดเล่นก็คือ24ตัวมา บนล่างนะฮะมีโอกาสมาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะฮะชุดนี้ก็คือว่ามีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุด25ตัวคัดเล่น ในส่วนของกลุ่มนี้นะฮะชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่เดินดีนะฮะ แต่ท่านจะสังเกตดูว่าตัวเลขเขาจะเยอะอยู่นะฮะแต่ว่าความแม่นยำเขาสูงนะฮะ ผมก็เลยจะ ขอปรับนิดนึงนะฮะ ผมก็เลยจะนำในส่วนของชุดคัดเล่น2ชุดนี้นะครับมาจับประกบให้กับ FC นะฮะงวดที่แล้วก็จับประกบนะครับก็ถูกไปในส่วนของ2ตัวล่างก็คือ42นะฮะเรามาดูงวดใหม่เลยนะของงวดวันที่16มิถุนาที่จะถึงนี้นะฮะอย่างชุดตัวนี้นะฮะผมได้มาจากในส่วนของชุดนี้นะครับ ก็คือเราจะจับก็คือ6จับทุกตัวก่อนนะครับก็6นะฮะ6 7 6อย่างเงี้ยฮะ6 4 6 7แล้วก็6 6 4 6 7 6 0 6 3แล้วก็6 8 6 1อย่างเงี้ยนะฮะ ไล่มานะครับก็จะครบ24ตัวนะครับแล้วก็94 97 90 93 98 91 24 27 20 23 28 21แล้วก็57 54 57 50 53 58แล้วก็51นะครับในส่วนของชุดคัดเล่นชุดแรกนะครับส่วนในส่วนของชุดคัดเล่นชุดที่2ฮะชุดที่2ก็จะได้นะฮะตามกลุ่มนี้นะครับ25ตัว ตอนนี้ผมจะนำในส่วนของชุดคัดเล่นทั้ง2ชุดนะครับมาประกบกันนะฮะเลขที่ประกบกันนะครับผมได้ขีดเป็นสัญลักษณ์ไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทำไว้รอแล้วนะก็นี่ฮะ64นะครับเลขที่เข้าตรงกันนะครับก็จะมี64 67 60 63แล้วก็61นะฮะ94 97 90 93 91 24 27 20 23 21 54 57 50 53 51นะฮะคัดออกมาแล้วนะครับก็จะตัดออกไปได้4ตัวนะครับก็จะเหลือในส่วนของ เลขที่เราจะนำไปใช้งานจริงๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ20ตัวนะครับก็คือ64นะครับ67 60 63แล้วก็61นะครับ94 97 90 93แล้วก็91นะฮะแล้วก็24 27ดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสรุปนะฮะ20 23แล้วก็21นะฮะ แล้วก็54 57 50 53แล้วก็51ฮะ ในกลุ่มนี้นะครับ ชุดนี้นะฮะที่เราจะนำไปใช้งานนะฮะก็คือ เมื่อนำ2ชุดมารวมกันก็จะได้ในส่วนของชุดคัดเล่น คัดออกมาจะเหลืออยู่20ตัวนะฮะ20ตัวนี้นะครับเราจะนำไปจับกับในส่วนของที่เราคิดล่วงหน้ากันมานะก็คือในส่วนของ ชุด2ตัวบนตรงๆกับ2ตัวล่างตรงๆนะครับ เลขที่ถูกนะฮะท่านอย่าลืมนะเลขที่ถูกนี่อยู่ในนี้แน่นอนครับ จะถูกบนหรือถูกล่างฮะอยู่ในกลุ่มนี้แน่นอนแต่ว่าเราจะคัดเลขที่ถูกครับออกมาได้ยังไงฮะเราก็ต้อง ใช้ในส่วนของตัว2ตัวบนแม่นๆนะครับกลุ่มนี้นะฮะ ลองมาจับกระชนชุดนี้ดูนะฮะ เมื่อชนแล้วนะครับผมได้มาร์กส่วนหนึ่งนะฮะก็จะมีนะฮะเลขที่ชน2ตัวบนนะครับ เดี๋ยวผมขยับให้เลยนะ2ตัวบนนะครับ ชน กันนะฮะ2ตัวบนชนกันนะครับก็จะมีคือ50นะฮะ5 51 53แล้วก็60 61แล้วก็63แล้วก็72จากทั้งหมด1 2 3 4 4 5 20 20ตัวในส่วนของ2ตัวบนตรงๆนะฮะชุดนี้คือผมมั่นใจว่ามา2ตัวบนตรงๆ 100% นะฮะเมื่อเราจับมาคัดในส่วนของชุด คัดเล่นบนล่างนะฮะ ตัวที่เราจะสามารถนำไปซื้อฉลากกินแบ่งนะฮะตัวที่คัดออกมาแล้วนะฮะ ก็คือ50 51 53 60 61 63แล้วก็73นะครับอันนี้คือในส่วนของ2ตัวบนนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาจับคัดในส่วนของ เลข ชุดนี้นะครับชุดที่ว่า เดินดีนะครับเป็นชุดบนล่างชุดปักหลัก25ตัวนะฮะ ชุดนี้ FC น่าจะจำได้นะครับผมลงให้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ เลขที่ชนกันมีในกลุ่มนี้ไหมฮะก็เราก็ดูนะฮะเลขที่ชนกันนะครับจะเห็นว่ามี50นะชนกันเรายก50ขึ้นมาก่อนครับ51 51ไม่มีนะ63 53 53ก็ไม่มีนะฮะ60 60ก็ไม่มีนะเลขที่ชนกันนะฮะ61 61ตัวนี้นะฮะ61เราขีดไว้ก่อนนะครับ63เหมือนจะเห็นเลยนะนี่ตัวนี้ฮะ63แล้วก็72 72ตัวนี้ครับ72เมื่อคัดออกมาแล้วนะครับตัวที่เด่นที่สุดนะครับในส่วนของ2ตัวบนนะครับ ที่มีโอกาสมาได้นะครับผมให้ตัวนี้ฮะ4ตัวนี้นะ พักไว้ก่อนนะฮะรอดูไว้ก่อนนะครับแล้วเรามาดูในส่วนของ2ตัวล่างกันบ้างครับ2ตัวล่างเราก็จะใช้ ในส่วนของชุดตัวนี้แหละครับชุดที่ว่าเป็นชุดคัดเล่นคัดออกมาจาก24ชุดกับ25ชุดเมื่อรวมกันจะเหลือ20ชุดตัวนี้นะครับเรามา จับคัดกับชุดคัดเล่นนะครับชุดคัดเล่นก็คือ2ตัวล่างตัวนี้นะฮะ ก็คือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ เราลองจับดูนะฮะ64 64ไม่มีนะฮะ67 67ไม่มีครับ60เดี๋ยวนะฮะ เอาเป็นใบนี้นะครับ2ตัวล่างนะ มี60นะครับที่เห็นนะฮะ60 63 63ไม่มีนะฮะ61 61นะครับมี61ตัวนี้นะฮะ61 94เดี๋ยวนะครับ94 94เราตัดออกไปแล้วนะครับแต่เขียนไว้ก่อนนะครับ94 94ก็เป็น49นะครับโทษทีนะ49 60 61 94 97ก็เป็น79 90 90ก็มีนะฮะ93 93ไม่มี91โอ้ชุด2ตัวล่างผมลืมเขียนให้นะฮะเลยเสียเวลานิดหนึ่ง91 24 24 42เขียนไว้ก่อนนะครับแล้วก็27นะฮะ27ก็มีเป็น72 2ตัวล่างจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งฮะ27 20 20ไม่มีนะครับ23 23ไม่มี21 21 21 21ก็ไม่มีนะครับเหลือแถวเดียวแล้วนะครับ54 54เลข5ไม่มีหมดเลย54 50 53 51ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ฮะ ในส่วนของ2ตัวล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7แต่ในส่วนของ49กับ42เนี่ยเขาจะไปติดในส่วนของดับ10ล่างนะฮะซึ่งถ้าตัวเด่นจริงๆก็จะเหลือเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเขาออกตรงนะครับเขาออกตรงเขาจะออกอยู่เท่านี้ แต่นี้เรากันไว้ครับกันไว้นิดนึงครับ ก็จะเหลือ1 2 3 4 5นะครับ6ตัวนะครับในส่วนของตัวเด่น2ตัวล่างแล้วก็ตัวกันอีก2ตัวนะครับ เราลองมาดูในส่วนของใบสรุปดูนะฮะ ในใบสรุปนะครับก็ ผมให้เลขวิ่งนะฮะเลขวิ่งบนล่างสำหรับงวดนี้นะฮะเลขวิ่งบนล่าง20ปีนะครับผมให้วิ่ง เลข3นะครับ แล้วก็เลข6นะฮะในส่วนของงวดวันที่16มิถุนายนนะฮะ2567นะครับส่วน2ตัวบนนะครับ สรุปนะฮะ2ตัวบนนะฮะ ผมให้นะครับก็คือ50ครับ51แล้วก็53นะครับแล้วก็60 61 63แล้วก็72นะฮะ แต่ตัวที่เน้นในส่วนของ2ตัวบนนะครับ2ตัวบน ที่เน้นนะครับเราก็จะมาจับในส่วนของตัวนี้นะเดี๋ยวนะฮะ50 53 60 63 61 72 72จริงๆต้องเป็น27นะฮะเนี่ยตัวนี้ต้องเป็น27ผมสลับตำแหน่งให้นะครับเป็น27อันนี้ต้องเป็น16นะฮะ60 50 51 51 53 50นะฮะได้นะฮะตัวนี้นะฮะ50อันนี้เป็นตัวกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็60อันนี้ผมให้เป็น16นะครับ แล้วก็36 27ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ2ตัวบนนะครับก็คือ ตัวที่เน้นนะฮะตัวที่ผมให้เน้นก็คือ นี่ครับ60 26 16แล้วก็50นะครับ จะเป็น4ตัวนี้นะฮะ ส่วนอีก3ตัวก็จะเป็นในส่วนของ2ตัวกันนะครับส่วน2ตัวล่างนะ2ตัวล่างของงวดนี้นะฮะ งวดนี้ก็คือ60ครับ เดี๋ยวผมดูในส่วนของ60แบบปักหลักให้ไปเลยนะครับ60 61 91แล้วก็72 79แล้วก็90นะฮะ แล้วก็42ตัวหนึ่งนะ42จริงๆเขาเป็นเลขเดิมนะจริงๆ ก็ กันไว้แล้วกันนะฮะตัวนี้นะฮะ ก็คือ ไม่น่าจะออกตัวเก่านะฮะจากการวิเคราะห์นะครับในตัวนี้42อีกหนึ่งตัวนะครับที่ว่าจับมาจากตัวนี้ ก็กันไว้นะครับแต่ตัวนี้เน้นจริงๆก็จะเหลือเพียงแค่6ตัวตรงๆเลยนะฮะในส่วนของ2ตัวล่างในชุดนี้ผมจับปักหลักให้แล้วนะฮะ อันนี้ก็ชุดจับปักหลักให้แล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของ2ตัวบน2ตัวล่าง แต่ถ้าเราจะสังเกตดูนะครับในส่วนเลขวิ่งบนล่าง20ปีเขาให้วิ่ง3กับวิ่ง6ถ้าวิ่ง3กับวิ่ง6ตัวที่เน้นนะฮะเราก็เน้นอะไรที่มี3มี6นะฮะเป็นหลักนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะเราก็เน้นไปที่6ก็ได้ อันนี้ก็เน้นไปที่3แล้วก็กันตัว3ก็ได้ครับหรือว่าจะเน้นตัวนี้ก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของชุดสรุปนะครับผมก็ แต่ผมเชื่อว่าใน2ชุดเนี่ยต้องถูกบนต้องถูกไม่ถูกบนก็ถูกล่างนะฮะหรือไม่ก็อาจจะมาทั้ง2ฝั่งเลยนะ เพราะจากสถิติที่ผมทำมานะฮะในส่วนของชุดเลขจับอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะให้ดูตัวอย่างฮะ ตัวนี้นะฮะตัวนี้เข้าเกือบทุกงวดเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะสถิติเดินดีมากครับตัวเลขอาจจะดูเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าเราจับคัดออกมานะครับงวดที่แล้วผมก็คัดออกมาเหลือแค่6ตัว ล่างนะครับก็เข้าไปในส่วนของ42นะฮะแต่ว่าพอดีว่างวดที่แล้วติดปัญหาลงไม่ได้นะก็เลยไม่ได้ลงให้กับ FC ในส่วนของทางช่อง YouTube นะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดแรกเลยนะครับหลังจากที่เราพักมา2งวดนะครับก็จะเป็นในส่วนของงวดแรกเลยนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะฮะ ในส่วนของเลขวิ่งนะครับสายวิ่งสายรูดก็วิ่ง3ก็ วิ่ง6นะฮะส่วนสายที่แบบต้องการซื้อ2ตัวบน ตรงๆหรือว่า2ตัวล่างตรงๆก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับสำหรับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับก็ได้ทำการสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มารอลุ้นผลกันหลังฉลากกินแบ่งของรัฐบาลออกของงวดวันที่16มิถุนายนนะครับพบกันใหม่ก็คือหลังวันที่16มิถุนายนนะครับก็ งวดนี้ผมก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าหวังจะให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับได้มีเงินทองใช้หลังวันที่16กันทุกท่านเลยนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดของวันที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับขอกล่าวคำว่า ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ